ไก่คอควายสองเจ็ดสามสี่กรุงเทพมหานครบอใบไม้กอไก่เจ็ดสองศูนย์หนึ่งชลบุรี ขยับรถด้วยค่ะนานแล้วนะคะรบกวนด้วยค่ะ
Bangkok. Please move your car immediately. Thank you.
การแสดงของสีส้มนะคะ ชื่อชุดการแสดงของสีส้มคือวอนลมฝากรักนะคะควบคุมการแสดงโดยคุณครูวรัชกรแยมเยรำนะคะ คุณครูรัชกรเยรำค่ะ
นอกจากโรงเรียนเราจะเป็นโรงเรียน อนุรักษ์จีนแล้วนะคะ เราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งนะเนี่ย นะดูท่าทาง
เรามีการแสดงที่หลากหลายนะคะ
เพื่อเตรียมเข้าสู่อะไรนะคุณครู
อาเซียนอาเซียนปีห้าแปดนี้แล้วนะคะ
ใช่
นะคะการแสดงของสีส้มค่ะ นะคะ มาในชุดวอนลมฝากรักน่ารักมาก ขอรับได้